โอ้ ปลาซิว ปลาซิว ติดปลาซิวพี่น้อง โอ้ ได้ปลาซิวหลายเติบ แต่กุ้งบ่เข้าพี่น้อง นี่ล่ะครับพี่น้อง ผลที่ได้มื้อนี้มีทั้งกุ้งและปลาซิวอย่างละครึ่ง <laughs> ได้อย่างละครึ่ง ใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าท่ง ใจขี้คร้านกลางบ้านกะว่าดงเด้อพี่น้องเด้อ ซั่นแล้ว ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักสู่ผู้สู่คนเด้อครับเด้อ กลับมาพบมาพ้อกันใหม่นะครับ กับการลงตุ้มดักกุ้งนะครับ มื้อนี้เอาสูตรใหม่มาครับ ยังบ่บอกครับว่าสูตรใหม่เป็นจั่งใดครับ เดี๋ยวสิลองเบิ่งกันมื้อนี้ว่าสิได้ผลบ่นะครับ แต่ทุกมื้อก็สิไปลงอยู่อ่างเนาะ ไปลงอยู่อ่างอยู่ท้ายบ้าน แต่มื้อนี้สิมาลงอยู่ท้ายบ้านคือกัน แต่ท้ายบ้านทางฝั่งตะเวนตกนะครับ มาลองเบิ่งกันครับ กระโจมดักกุ้งก็สิมีอยู่ที่ มีอยู่เก้าอันครับพี่น้อง มันมีอยู่ 10 อัน แต่มันหายไปอันหนึ่ง เหลืออยู่เก้าอัน มื้อนี้ลองไปเบิ่งว่ามันสิเป็นแนวใดนะครับ มันสิได้บ่ ลองไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับ นี่ก็เห็นมีงมหอยครับ มางมหอยอยู่สานี่ว่ามันตอด มันตอดอันขาอยู่หั่นน่ะ ตอดขาป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บ น่าสิมีกุ้งครับ เบิ่งเห็นปลาซิวขึ้นป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บอยู่ตลอดเลย ยิ่งแลงยิ่งปลาซิวขึ้นตอดนะครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเนาะครับ ตอนนี้ก็ <laughs> เมมใกล้สิเต็ม ตอนนี้เฮ็ดเรียบร้อย เอาใส่เหยื่อเรียบร้อยแล้วครับ เอาลงแรกเลย ลงตรงนี้เลยพี่น้อง เสร็จหนึ่งหลังพี่น้อง ไปหลังที่สอง หลังที่สองหลังที่สอง พี่น้องตอนนี้ก็ไปได้สี่แล้วครับไปสี่ไปห้าแล้วครับ คือไปหาหลังแล้วยังเหลืออยู่สี่หลังพี่น้อง เดี๋ยวเอามองนี่เลยหลังนึง บ่ต้องลงไปครับโยนเลย ตาไข่ขอดิเด้อ ขอดักกุ้งจักหน่อยแน่ บ่ได้เอาไปง่ายดอก ถ้ามันติดกะที่เอาอยู่มันบ่ติดดอกครับ จนกว่า เฮาที่เอาตั้งกล้องไว้จังซี่จนกว่าเมมมันสิเต็มแล้วพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องตอนนี้ก็ก้าวหลังเสร็จไปแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้ก็เรียบร้อย รอมืออื่น <laughs> รอมืออื่นตอนเช้าครับอื่นตอนเช้ามาเบิ่งกันว่ามันสิติดบ่ แต่ว่ามันก็มี พวก ปลาซิวตอมอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ากุ้งบ่แน่ใจคือกันเพราะว่าน้องมันบอกว่ามันมีกุ้งตอดอยู่นะ ก็ลองเบิ่งครับพี่น้องมื้ออื่นเช้าพ้อกันไหมครับตอนเช้าแต่เช้ามืดเลย <laughs> ไปพ้อกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องตอนเช้าตอนนี้เป็นเวลา 6:30พี่น้องเอ้ยตื่นสวย <laughs> ไปเข้าไปยาม ไปกู้อีตรงต่อ ไปกู้กระโจมต่อครับพี่น้อง คุณหลังเบิ่ง ท้องฟ้ากลางปางเลย <laughs> มื้อนี้มาแผนใหม่มา หมายใหม่พี่น้อง มาสะ <laughs> อยู่นี่ จอดตึ๊บ ลองเบิ่งหลังแรกก่อนพี่น้อง นี่หลังแรก ที่แรกเอาจมไว้ดิ พอเห็นปลาซิวมันเข้า ก็เลยต้องเอาลอยไว้จักหน่อยหนึ่ง เพราะย้านปลาซิวตาย มาเบิ่งกันว่ามันสิติดบ่พี่น้องเอ้ย อึ๊บ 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 โอ้ ปลาซิว ปลาซิว ติดปลาซิวพี่น้อง โอ้ ได้ปลาซิวหลายเติบ แต่กุ้งบ่เข้าพี่น้องเอ้ย กุ้งเป็นหยังจังบ่เข้า นี่เอา พุ้นน่ะ พุ้นพี่น้อง มีหลายเติบนี่ เสร็จหนึ่งหลัง ไปทางพี่ก่อนพี่น้อง หลังที่สองอยู่ไส หลังที่สองที่นี่
สวยงามอยู่
น้อง บ่มีกุ้งพี่น้องมีแต่ปลาทั้งนั้นเลย เนี่ย มีแต่ปลาทั้งนั้นเลย มีแต่ปลาซิว กุ้งบ่มีพี่น้องเอ้ย
ฟังพี่ก็หมดแล้ว
มาฟังพี่อีก เขาไปดึงเอากระโจมขึ้นมาดีกว่า ไปดึงขึ้นมาแล้วเอามา หุบทั้งพี่เอาเนาะ อยากได้กุ้งอยากได้กุ้ง อยากได้กุ้งคือยังติดตั้งแต่อัน ปลาซิวเถอะล่ะ นี่ตั้งแต่ปลาซิวอ่ะนี่ พูดหน่อยพี่น้อง มีตั้งแต่ปลาซิว กุ้งบ่ค่อยติด แต่ก็มีติดอยู่แต่ว่าปลาซิวหลาย เปลี่ยนจากปลาซิวเป็นกุ้งบ่ได้บ่ อยากได้กุ้ง กุ้งเต้น <laughs> แตกสวดสวด ปลาซิวน้อยแตกสวดสวดอยู่ โอ้ย คือบ่ติดปลาคอจัก พูดอ่ะ พูดอ่ะพี่น้อง ปลาซิว กับกุ้งกุ้งก็มีบ่หลาย แต่หลายกับปลาซิว โอ้ย จะได้ตัวใหญ่เนาะ ได้ตัวใหญ่ ที่ออกยากแท้ ปลาซิวมันติดตาเนี่ย ตัวมันน้อยคัก เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินพี่น้อง ไปหมกบ่พี่น้อง นี่ล่ะครับพี่น้อง ผลที่ได้มื้อนี้มีทั้งกุ้งและปลาซิวอย่างละครึ่ง <laughs> ได้อย่างละครึ่งพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาก็ประมาณใกล้ๆ 7 โมงแล้วล่ะ ดวงตะเว็นกำลังขึ้นโผล่เขาพู้น โอ้ย สวยงาม <laughs> โอ้ย งามบ่พี่น้อง นี่ละ ธรรมชาติ บ้านนอกหรือชนบทพี่น้องเอ้ย สวยๆ งามๆ <laughs> ครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับพี่น้อง ก็ได้ปลาซิวอยู่พอประมาณ แต่กุ้งก็ได้อยู่แต่บ่หลายพี่น้อง มันเป็นกับสถานที่เนาะ เพราะว่าตัวนี้ ตรงสระน้ำตรงนี้ มันก็สิมีแต่ปลาซิวส่วนหลาย ปลาซิวน้อยครับ แต่ว่าปลาซิว กุ้งบ่ค่อยมี กุ้งมีน้อย ถ้ามีหลายคือสิเข้าหลายเนาะพี่น้องเนาะ ครับ มื้อหน้าก็พ้อกันใหม่ครับ บ่ว่าสิเป็นคลิปใด พ่อใหญ่เชิญก็พยายามสิไปหามาเฮ็ดให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับพี่น้อง ครับ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ